ล่าสุดมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนสาวมาเข้ามามาเปิด
เฮ็ดจังไดล่ะนี่
สิเปิดไว้สิเปิดเป็นบ่เอา
กินเป็นอยู่เด้อล่ะแต่ว่าของเปิดเป็นบ่ผู้บ้านนี่
แพ้เขาซื้อมาอยู่อ่ะ
เห็นอยู่ เอาลองมันกันนานเป็นจั่งใด <laughs> มันลงบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ อ๋อลงอยู่
คือบ่เอา
จักหามันล่ะ
สิได้กินบ่
ซ่อมไว้ก่อนว้าย
ไม่แตก
แตกแล้ว อุ้ยก็เป็นตาแตกแท้
เฮ็ดจังไดบันจังสิขึ้น
มันก็ต้องขึ้น
นี่ไหมเอานี่
เอออันนั้นโยกขึ้นมัน
เดี๋ยว
ยัง
ฉันว่าบ่สัวตะเกียบทางปึกลงไป
เดี๋ยวมันสิขึ้นอยู่เปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อยู่เฮียนฉันบ่มีแนวเปิดฉันก็เกียบทางลงเลยนะคะ เออเลิศ
แล้วก็กำมันนั่นติบัดนี้
แมนกำมันนี่งับอันนี้ลงงับอันนี้ลงเออเดี๋ยวมันจะดึงคืน
จับขวดน้ำเด้อจ้ะ
มันก็จะโป้ง
มันบ่ขึ้นมันแตกไหม
ไม่งัดลงแล้วก็หมุน
ไปหลุนน้ำเพิ่น
เออนั่นมันขึ้นแล้วนั่นเห็นว่า
เขียวน้ำเพิ่น
หมุนหมุนเอาเกลียวมัน
เออ
ง่ายๆเองโอ้ยกระจอกงอกง่อย
เอาขึ้นอีกแล้วก็ดึงโยกขึ้นอีกเอาขั้นโยกมันขึ้น
เออหมุนหมุน
หมายถึงว่าเอาขั้นโยกมันขึ้นอีก
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
แย่มันขาดด้วย
มันกับรูมันฟีดขึ้นนี่ลุยนี่ล่ะ
กับลูกใหม่เนาะ
โอ้ยจะมากินยากแกเนาะโอ้ย
ขาดซ้ำเห็นบอฉันว่าให้พับตัวนี้ขึ้นเท่งหลักกับคมลงใหม่อีกมันก็สิดึงขึ้นมา
เป็นคือจังอันโยกน้ำบาดาลเนี่ย
ให้จังไดล่ะบัดนี้
หมุนออก
เอาหมุนออกหมุนไหม
จะหมุนออกได้ไหม
มันสิดูของข้างล่างทีนี้
ปลาลาแก้มน้องปลาลา
กินเหล้าขาวซะฉันว่า
ปลาลาแก้มน้องปลาลา
เฮารุ่นเฮามันบ่เหมาะสมกับไหว้ดอก มันต้องเหล้าขาวเปิดดังป๊อกโหลด
เราปอกบอก
ซื้ออันนั้นมาอยู่
สมัยตะกี้
แซลมอนขนมไข่
เอาเอาอยู่คือ
ไข่ ใช่
กินยากกับแม่นไหว้แหละพี่น้องอยู่เฮียนเขาบ่เปิดจักเที่ยขอตะเกียบทางลงรถ
กล้ามขึ้นแล้ว
ใจเย็น
สรุปแล้วว่าผู้เป็นแจ๊คคน
มันต้องเอาเข้าอีก
กินว่าสั่น
มันบ่เข้าแล้วแต่
แสดงว่ามันบ่เข้าเนี่ย
มันสุดแล้วบ่
เปิดได้เบียร์บ่
หล่นเชื่อผมว่า
หล่นหล่น
เออมันหล่นหล่น
แสบคือเก่า
โอเค ทางลงจบ บ่ได้กิน ทางลงเลย
เอาไฟลนอุ้ย
ว้าย
ขออภัย
ตำนานอีกแล้ว
เต็มหน้าผากฉัน
มาปาร์ตี้ค่ะ
เลือด
ปาร์ตี้อีหลี ปาร์ตี้ไหว้เลิศจบ
หัวแตกแล้วนึง